แกบบี้ สาวน้อยสดใสวัย ยี่สิบสอง ปีที่มักมีรอยยิ้มเต็มใบหน้าเสมอ เธอชื่นชอบงานศิลปะและเป็นยูทูบเบอร์สาวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ เธอออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วอเมริกากับคู่หมั้นของเธอ ไบรอัน การเดินทางที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ถูกถ่ายทอดบนวิดีโอบนโซเชียลมีเดียต่างๆของพวกเขา สถานที่ที่พวกเขาไป รวมถึงการแสดงความรักของคนทั้งคู่ อาจทำให้หลายคนต้องรู้สึกอิจฉา แต่แล้วการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขนี้ กลับกลายเป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึง พวกเขาหายไป โซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ปราศจากการเคลื่อนไหว พวกเขาหายไปไหน อะไรเป็นสาเหตุให้พวกเขาหายไป มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ วันนี้ชำแหละคดีปริศนาจะมาเล่าให้คุณฟังใน ชำแหละคดีปริศนา อี พี สิบหก ตอน การหายตัวไปของคู่รักยูทูบเบอร์ แกบบี้ และไบรอัน
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม ผู้จัดทำต้องการให้ดูเพื่อเป็นกรณีศึกษา เป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิต ไม่ได้มีเจตนาเพื่อชี้นำ ชักจูง ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงหรือการลอกเลียนแบบ ทั้งนี้ การทำร้ายผู้อื่น การฆาตกรรมเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และศีลธรรมอันดีงามของมนุษย์ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักทั้งคู่กันก่อนนะคะ แกบบี้ พิทิโต หรือแกบบี้ สาวน้อยชาวอเมริกันอายุ ยี่สิบสอง ปี เธอเกิดและเติบโตที่เมืองบลูพอยต์ รัฐนิวยอร์ก เธอเรียนจบมัธยมปลายจากโรงเรียนเบย์พอร์ตบลูพอยต์ ในเมืองเบย์พอร์ต รัฐนิวยอร์ก ที่นี่เองนะคะ เธอก็ได้พบกับไบรอัน คริสโตเฟอร์ รอนดรี หรือว่าไบรอัน ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน หลังจากเรียนจบชั้นม.ปลายในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า แกบบี้ตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อ และย้ายไปอยู่ที่เมืองโคโรไลนาบีช รัฐนอร์ทแคโรไลนา เพื่อทำงานเป็นพนักงานต้อนรับ และช่วยงานในครัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า แกบบี้ก็เริ่มออกเดทกับไบรอัน หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่กับเขาและพ่อแม่ของเขาในเมืองนอร์ทพอยต์ รัฐฟลอริดา ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเดียวกัน โดยที่แกบบี้เธอทำงานที่ร้านขายยา ส่วนไบรอันทำงานที่แผนกขายของชำ แต่ในช่วงที่เริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งคู่ก็ตัดสินใจลาออกจากงาน และเริ่มต้นออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆภายในประเทศ เช่น แคลิฟอร์เนีย ลาสเวกัส ต่อมาหลังจากที่คบกันได้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆ ทั้งคู่ก็ตกลงหมั้นกันในเดือนกรกฎาคมปี สองพั พันยี่สิบ ไบรอันก็ได้โพสต์เกี่ยวกับการหมั้นของทั้งคู่ไว้ว่าเขากลัวมากว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝันและเขาก็ดีใจมากที่แกบบี้ตอบตกลง เขาจะรักเธอจนกว่าที่ความตายเนี่ยมันจะพรากทั้งคู่ไปจากกัน แกบบี้และไบรอันมีความฝันว่าอยากเดินทางท่องอเมริกาด้วยกัน พวกเขาจึงเก็บเงินซื้อรถตู้ฟอร์ดมือสอง และนำมาดัดแปลงเป็นรถสำหรับใช้ในการเดินทางครั้งต่อไปของพวกเขา หกเดือนต่อมาการเดินทางครั้งใหม่ของทั้งคู่ก็เริ่มต้นขึ้น
Gabby Petito never goes outside.
การเดินทางในครั้งนี้ แกบบี้ตั้งใจให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นบล็อกเกอร์ของเธอกับไบรอัน พวกเขาก็เลยเปิดช่อง YouTube และสร้างเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Nomadic Static ขึ้นมา เพื่อแบ่งปันเรื่องราวการเดินทางของพวกเขา โดยใช้รถตู้ที่พวกเขาสร้างขึ้นมาด้วยกัน ให้ทุกคนได้รับรู้ ดังนั้นหลังจากเดินทางไปพบกับครอบครัวของแกบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็เริ่มต้นเดินทางออกจาก Blue Point รัฐนิวยอร์ก และมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์หินในรัฐแคนซัส จากนั้นในวันที่ สิบ กรกฎาคม พวกเขาก็เดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติ Great Sand Dunes รัฐโคโลราโด และได้เดินทางต่อไปยังจุดหมายถัดไปที่พวกเขาตั้งใจไว้ก็คือรัฐยูทาห์ พวกเขาแวะท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น อุทยานแห่งชาติไซออน อุทยานแห่งชาติไบรซ์แคนยอน บ่อน้ำพุร้อนมิสติก ซึ่งที่นี่เอง แกบบี้ได้แชร์รูปจูบสุดหวานของเธอกับไบรอัน เรียกได้ว่ารูปถ่ายเรื่องราวการเดินทาง ความรักที่สวยงามของคนทั้งคู่ที่ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นั้น อาจจะทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกอิจฉา และก็มีความสุขไปกับความโชคดีของทั้งคู่ ที่ได้ใช้ชีวิตและการเดินทางตามความฝัน ในแบบที่เราทุกคนอยากทำ แต่อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเหมือนกับพวกเขาทั้งคู่เลยก็ได้ ทั้งคู่ยังคงเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในรัฐยูทาห์โดยหลังจากโพสต์รูปถ่ายที่อุทยานแห่งชาติแคนยอนแลนด์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมแล้ว อินสตาแกรมของแกบบี้ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอยู่ราวๆสองอาทิตย์ ก่อนที่จะกลับมาโพสต์รูปจูบของเธอกับไบรอันอีกครั้งในอุทยานแห่งชาติอาร์เชสในวันที่ สิบสาม สิงหาคม และหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม เธอก็ได้ปล่อยคลิปวิดีโอของเธอบนช่อง YouTube ของพวกเขาออกมาเป็นคลิปแรก เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยค่ะ
Gabby Petito never goes outside. Brian's stretching, doing some morning yoga. I love the van.
เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้รับชมวิดีโอของทั้งคู่ ก็คงจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักความหวานของทั้งคู่ได้เป็นอย่างดี หลังจากที่พวกเขาเดินทางโดยรอบรัฐยูทาห์แล้ว จุดหมายต่อไปของพวกเขาก็คือ อุทยานแห่งชาติแกรนด์ทีตัน รัฐไวโอมิง ซึ่งแกบบี้ได้บอกแม่ของเธอในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมว่า พวกเขากำลังจะเดินทางไปที่นั่น แล้วหลังจากนั้นพวกเขาจะเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ซึ่งในวันเดียวกันนั้นเอง แกบบี้ได้โพสต์รูปถ่ายของตัวเองที่ร้านอาหารในรัฐยูทาห์ลงในอินสตาแกรม โดยเธอเขียนแคปชั่นว่า Happy Halloween เธอยิ้มสดใสตามแบบฉบับของเธอ ซึ่งคงจะไม่มีใครคาดคิดว่ารูปนี้จะกลายเป็นรูปสุดท้ายที่แกบบี้โพสต์ก่อนที่เธอจะหายตัวไป จริงๆแล้วก่อนที่แกบบี้จะหายตัวไป เธอได้ส่งข้อความหาแม่ของเธอในวันที่ สามสิบ สิงหาคม โดยบอกว่าไม่มีสัญญาณในโยซิมิตี้ ซึ่งโยซิมิตี้นะคะเป็นอุทยานแห่งชาติที่อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งอยู่ห่างจากอุทยานแกรนด์ทีตันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร และต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่า สิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากแม่ของแกบบี้จะงงแล้วว่าลูกสาวทำไมจึงไปโผล่ที่อุทยานโยซิมิตี้ แทนที่จะไปที่อุทยานแกรนด์ทีตัน หรือว่าเดินทางไปที่เยลโลสโตนตามที่ได้บอกเอาไว้ สิ่งที่ทำให้แม่ของแกบบี้กังวลใจยิ่งกว่าก็คือ พวกเขาไม่สามารถติดต่อกับแกบบี้และไบรอันมาหลายวันแล้ว ถึงแม้ว่าในข้อความจะบอกว่าไม่มีสัญญาณก็ตาม แต่ครั้งนี้มันนานผิดปกติ พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะเข้าใจว่าอุทยานคงจะไม่มีสัญญาณจริงๆ ดังนั้นทุกคนจึงได้แต่รอให้เธอติดต่อกลับมาด้วยความร้อนรนใจ ซึ่งปกติแล้วแกบบี้เธอจะติดต่อกับแม่ของเธออาทิตย์ละประมาณ สาม วัน และก็มักจะวิดีโอคอลหาหลานอยู่เป็นประจำ แต่ครั้งนี้มันกลับไม่เหมือนที่ผ่านมา พวกเขารออยู่เกือบสองอาทิตย์ สุดท้ายแล้วแกบบี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมา ในที่สุดในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พวกเขาก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจถึงการหายตัวไปของเธอ หลังจากได้รับแจ้งคนหาย ตำรวจก็พยายามช่วยกันตามหาเบาะแสของเธอ ซึ่งคนสุดท้ายที่ควรจะอยู่กับเธอก็คือไบรอัน คู่หมั้นของเธอ พวกเขาเลยตามหาไบรอันที่บ้านของพ่อแม่ของเขาในฟลอริดา จนทำให้ตำรวจทราบว่าจริงๆแล้วไบรอันได้กลับมาอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ของเขาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้ว แต่เขากลับมาพร้อมกับรถตู้ โดยที่ไม่มีแกบบี้กลับมาด้วย พอทราบดังนั้น ตำรวจเลยพยายามจะพูดคุยกับเขาถึงเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น แต่ก็กลับไม่ได้รับความร่วมมือใดๆเลยจากไบรอันรวมถึงพ่อกับแม่ของเขาด้วย พวกเขาเลือกที่จะปิดปากเงียบและไม่ตอบคำถามใดๆ ซึ่งสิทธิ์ที่จะไม่พูดนี้นะคะ เป็นกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ที่เราอาจจะเคยได้ยินในหนังหรือละครว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ดังนั้นในกรณีนี้ตำรวจจึงไม่สามารถที่จะบังคับให้ไบรอันตอบคำถามใดๆได้ จนกว่าตำรวจจะพิสูจน์ได้ว่าไบรอันมีความผิดจริง ครอบครัวของแกบบี้ยังไม่ละความพยายาม พวกเขาส่งจดหมายเปิดผนึกเพื่อให้ครอบครัวของไบรอันยอมบอกที่อยู่ของแกบบี้ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงนิ่งเฉย
How do you feel to know that Gabby died of strangulation in the wilderness of Wyoming? She used to live with you. How does that make you feel?
ซึ่งทนายของครอบครัวไบรอันได้แจ้งว่าเขาเป็นคนแนะนำให้พวกเขาไม่พูดเอง เนื่องจากในกรณีแบบนี้ ถ้าหากว่าคู่รักหรือสามีภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหายตัวไป อีกฝ่ายจะต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย และหากพูดอะไรไป นั่นจะกลายเป็นหลักฐานที่ใช้ในชั้นศาลได้ แต่สมาชิกครอบครัวคนหนึ่งของไบรอันที่ออกมาพูดก็คือพี่สาวของไบรอัน เธอบอกกับนักข่าวว่าเธอไม่รู้เรื่องราวใดๆเลย
If I knew, I would say. I don't know.
Do you think they're involved, your parents?
I don't know.
Don't know. You don't know.
We know.
You're not involved?
We have literally been finding everything out with the news with like everybody else.
เธอรับรู้ทุกอย่างผ่านทางสื่อเท่านั้น เนื่องจากพ่อกับแม่ของเธอไม่ได้เล่าอะไรให้เธอฟังเลย เธอรู้สึกว่าพวกเขาน่าจะเก็บซ่อนความลับอะไรบางอย่างเอาไว้ แล้วทำไมไบรอันและครอบครัวจึงต้องกลัวว่า หากพูดอะไรออกไปมันจะกลายเป็นหลักฐานมัดตัว แทนที่จะห่วงความปลอดภัยของคนรักของเขา แต่ก็กลับเลือกที่จะเงียบท่ามกลางความโกรธและความสับสนของทุกคน ที่ออกมาเรียกร้องว่าพวกเขาควรจะต้องพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งปกติแล้วถ้าหากคนรักของคุณหายตัวไป คุณจะต้องร้อนใจและรีบออกตามหา แต่ว่าทำไมไบรอันถึงยังนิ่งเฉยอยู่ได้ เขาเหมือนไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร หรือว่าจริงๆแล้ว ไบรอันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแกบบี้จริงๆ
Gabby Petito never goes outside.
คดีของแกบบี้ในช่วงนั้นนะคะ เป็นที่จับตามองของทุกคนไม่ว่าจะผ่านทางโลกออนไลน์ หรือว่าทางสื่อต่างๆ ก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ พวกเขาได้ไปสอบถามเพื่อนๆของแกบบี้และไบรอันถึงความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ ซึ่งเพื่อนของไบรอันก็เล่าว่า พวกเขามักจะมีเรื่องดราม่ากันอยู่เสมอ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกเขาที่ไม่ค่อยดีนัก ส่วนเพื่อนสนิทของแกบบี้ก็เล่าว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆ ช่วงที่ดีมันก็จะดีมากๆ จนทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอิจฉา แต่ในช่วงเวลาที่มันไม่ดีมันก็จะไม่ดีเอามากๆ จนพวกเขาอยากให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกกันไปซะ นอกจากนี้นะคะมันยังมีวิดีโอหนึ่งที่ตำรวจเมืองโมอับรัฐยูทาห์ได้ถ่ายไว้ในขณะปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุการทำร้ายร่างกายของคู่รักคู่หนึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหา พวกเขาได้รับแจ้งจากชายคนหนึ่งว่าพบเห็นการทำร้ายร่างกายกัน โดยผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาขับรถผ่านแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังตบผู้หญิงอยู่ หลังจากนั้นก็เห็นว่าพวกเขาทั้งคู่รีบขับรถออกไป
Hi, uh, I'm calling to report a domestic dispute. They just drove off.
What were they doing?
Uh, we drove by and the gentleman was slapping the girl.
ตำรวจรีบตามหาคนทั้งคู่ แล้วก็ไปพบรถตู้ของพวกเขาใกล้กับทางเข้าอุทยานแห่งชาติอาเชส
What's your guys' names? I'm Brian.
Gabby.
Gabby, Brian, okay.
เมื่อตำรวจเข้ามาสอบถาม แกบบี้ก็เล่าว่าพวกเขาทะเลาะกันด้วยเหตุผลส่วนตัว เธอเครียดเพราะว่าเธอออกจากงานแล้วก็เริ่มต้นทำบล็อก แล้วก็มีปากเสียงกับไบรอันในช่วงเช้า พอตำรวจถามว่าเธอโดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า เนื่องจากมันมีรอยแดงที่แขนแล้วก็ใบหน้าของเธอ ตอนแรกเธอปฏิเสธ แต่ภายหลังเธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนทำร้ายเขาก่อน เนื่องจากว่าเขาเนี่ยจับหน้าของเธอไว้แล้วก็บอกให้เธอหุบปาก
Well, to be honest, I definitely hit him first. And he kept telling me to shut up.
Face. But we want to know the truth if he actually hit you,
Oh, I guess, I guess, yeah, but I hit him first.
because you know, where did he hit you? Don't don't worry. Just be honest.
Well, he, like, grabbed my face, like, I guess,
Uh huh.
I definitely have a cut right here, because I can feel it when I touch it, it burns.
Yeah.
ด้านไบรอันเขาพูดกับตำรวจด้วยบุคลิกเรียบเฉย โดยเขาเล่าว่าเขาบอกให้เธอหายใจลึกๆ แต่เธอก็เริ่มเครียดแล้วก็หยิบโทรศัพท์และพยายามที่จะขอกุญแจไปจากเขา เขาก็เลยต้องกันตัวเธอออกไป แล้วก็เก็บโทรศัพท์ของเธอไว้กับเขาก่อน แล้วบอกให้เธอค่อยๆใจเย็นๆลง
You, you want to tell me about those scratches on your face?
She had a cell phone in her hand. That's why I was pushing her away.
หลังจากที่ตำรวจรับทราบเรื่องราวทั้งหมดผ่านคนทั้งคู่แล้วนะคะ เขาก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่เหมือนการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆ มากกว่าที่จะเป็นความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งจะต้องมีการจับกุม ดังนั้นพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแยกคนทั้งคู่ออกจากกันในคืนวันนั้นนะคะ โดยที่ให้เขาไปสงบสติอารมณ์กันก่อน และก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดๆ กับพวกเขาทั้งคู่ และดูเหมือนว่าหลังจากที่แยกจากกันในคืนวันนั้น ในช่วงเช้าเขาก็เดินทางด้วยกันต่อ โดยที่เข้าไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติอาเชส ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หลังจากเสร็จการท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติอาเชสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไบรอันก็บินกลับไปที่ฟลอริดาคนเดียว หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ไบรอันเขาก็กลับมาพบกับแกบบี้อีกครั้งในเมืองซอลต์เลกซิตี้ ทั้งคู่ตั้งใจว่าพวกเขาจะเดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติแกรนด์ทีตันด้วยกัน อย่างที่แกบบี้ได้บอกกับแม่ของเธอไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม แต่ว่าก่อนที่พวกเขาจะไปที่อุทยานแกรนด์ทีตันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็มีคู่รักคู่หนึ่งเขาไปทานอาหารในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง เขาก็พบว่าไบรอันเนี่ยได้มีการโต้เถียงกับผู้จัดการร้านแล้วก็พนักงานเสิร์ฟเกี่ยวกับเรื่องบิลค่าอาหาร แล้วก็เริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง ทางด้านของแกบบี้เองเธอก็ค่อนข้างเครียดอย่างเห็นได้ชัด แล้วเธอก็ร้องไห้ตลอดเวลา พวกเขาเดินเข้าออกร้านอยู่ สี่ห้ารอบด้วยกัน จนรอบสุดท้ายแกบบี้เธอมาขอโทษที่ร้านอาหาร แล้วพวกเขาก็ขับรถออกไป ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนพบเห็นแกบบี้ขณะที่มีชีวิตอยู่ ก่อนที่เธอจะหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา ขณะที่ครอบครัวของไบรอันเลือกที่จะปิดปากเงียบเรื่องของแกบบี้ แต่แล้วในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พวกเขาก็ได้โทรเรียกพนักงานสอบสวนให้มาที่บ้าน และบอกว่าไบรอันนั้นหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนแล้ว โดยบอกว่าเขาออกไปเดินป่าที่เขตอนุรักษ์คาตัน แต่เขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ส่วนการค้นหาแกบบี้นั้นได้ดำเนินต่อไป ตำรวจ เอฟ บี ไอ ยังไม่สามารถค้นหาเธอพบ แต่เชื่อว่าเธอน่าจะอยู่ใกล้กับอุทยานแกรนด์ทีตัน พวกเขาจึงออกประกาศว่าใครก็ตามที่อยู่ในบริเวณพื้นที่กางเต็นท์ของ Spade Creek ในป่าสงวนแห่งชาติ บริดเจอร์ทีตัน ซึ่งเป็นพรมแดนทางด้านตะวันออกของอุทยานแห่งชาติแกรนด์ทีตัน ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าหากว่าเคยเจอแกบบี้ ไบรอัน หรือว่ารถของพวกเขา ก็ให้ช่วยติดต่อและให้ข้อมูลกับทาง เอฟ บี ไอ ซึ่งต้องบอกว่าพลังของโซเชียลนี้มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เมื่อสามีภรรยายูทูบเบอร์คู่หนึ่ง พวกเขาได้รับข้อความจากผู้ติดตามหลายคนว่า ให้ช่วยเข้าไปตรวจสอบวิดีโอที่พวกเขาถ่ายขณะเดินทางเข้าไปที่อุทยานแกรนด์ทีตัน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมหน่อยว่า พวกเขาได้พบหรือว่าได้ผ่านรถตู้ของทั้งแกบบี้และก็ไบรอันหรือเปล่า หลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าไปตรวจสอบวิดีโอแล้วก็พบว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่พวกเขาเดินทางเข้าสู่บริเวณตั้งแคมป์ Spread Creek พวกเขาได้ขับรถผ่านรถตู้สีขาวคันหนึ่งที่มีป้ายทะเบียนฟลอริดา พวกเขาจึงอยากหยุดทักทายเนื่องจากมาจากรัฐเดียวกัน แต่ก็พบว่ารถตู้นั้นปิดสนิทแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยหลังจากได้รับแจ้งจากทั้งคู่ ทางตำรวจก็รีบรุดเข้าไปค้นหาในบริเวณใกล้เคียง และพวกเขาก็พบว่าห่างจากจุดที่รถตู้ของพวกเขาจอดประมาณ สามร้อย เมตร มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งถูกฝังอยู่ที่นั่น ซึ่งภายหลังก็ได้รับการยืนยันว่าร่างนั้นก็คือแกบบี้นั่นเอง ผลการชันสูตรยืนยันว่าเธอน่าจะเสียชีวิตเนื่องมาจากการถูกรัดคอ โดยเธอเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์แล้ว ภายหลังจากที่ศพของแกบบี้ถูกพบในวันที่ สิบเก้า กันยายน วันถัดมาพวกเขาก็ได้ออกหมายค้นที่บ้านของไบรอัน และยึดรถมัสแตงสีเงินของเขา ฮาร์ดไดรฟ์ และสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปพิสูจน์ว่ามันมีหลักฐานที่ยืนยันว่าไบรอันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแกบบี้หรือไม่ และหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พวกเขาก็ได้ออกหมายจับไบรอัน เนื่องจากไบรอันมีการใช้บัตรเดบิตของแกบบี้ในช่วงหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว ในระหว่างที่เขาขับรถกลับมาจากไวโอมิงไปยังฟลอริดาด้วยตำรวจยังคงพยายามค้นหาตัวของไบรอันโดยการใช้เฮลิคอปเตอร์ในการค้นหา แต่เนื่องจากในเขตอนุรักษ์นั้นเป็นพื้นที่ป่าที่ใหญ่โตมาก และก็มีจระเข้และงูหางกระดิ่งอยู่เยอะ ทำให้การค้นหาเต็มไปด้วยความยากลำบาก หลังจากนั้นก็มีน้ำท่วมขังทำให้ไม่สามารถเข้าไปค้นหาได้ จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หลังจากที่น้ำลดและพื้นที่สวนสาธารณะถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง ตำรวจและพ่อแม่ของไบรอันก็เข้าไปค้นหาอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณอุทยานสิ่งแวดล้อมห้วยเมียกะฮัชชี ซึ่งอยู่ติดกับเขตอนุรักษ์คาตัน หลังจากการค้นหาเริ่มต้นไม่นานนัก พ่อกับแม่ของเขาก็ได้พบถุงสีขาวของไบรอันอยู่ในบริเวณที่มีน้ำเคยท่วมขังอยู่ เมื่อค้นหาในบริเวณรอบๆ ก็ได้พบกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา สมุดบันทึก ปืนพก รวมถึงโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในบริเวณนั้นด้วย ซึ่งต่อมาโครงกระดูกนั้นก็ถูกยืนยันว่าคือไบรอัน รอนรี โดยหลังจากการชันสูตรพบว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของไบรอันเกิดมาจากบาดแผลจากกระสุนปืนที่ศีรษะ ซึ่งน่าจะเกิดมาจากการฆ่าตัวตาย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ตำรวจ เอฟ บี ไอ ได้แถลงว่าสมุดบันทึกที่พบใกล้กับโครงกระดูกของไบรอันนั้น มีข้อความที่เขาเขียนไว้ว่าเขามีส่วนต้องรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของแกบบี้ ตำรวจยังพบอีกว่ามีข้อความหลายข้อความที่มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างโทรศัพท์ของไบรอันและแกบบี้หลังจากที่เธอเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งน่าจะเกิดจากการที่ไบรอันต้องการหลอกทุกคนให้เข้าใจว่าแกบบี้เธอยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ตำรวจยังไม่ได้ระบุผู้ต้องสงสัยอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแกบบี้ นอกจากไบรอันที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง และแล้วคดีในวันนี้ก็ได้ปิดตัวลงไป ทางช่องก็ต้องขอแสดงความเสียใจทั้งกับครอบครัวของแกบบี้แล้วก็ครอบครัวของไบรอันด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและเป็นที่น่าอิจฉาจะมามีจุดจบที่น่าเศร้าใจแบบนี้ ดูเหมือนว่าในบางครั้งเราก็ไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่คนอื่นแสดงให้เราเห็นผ่านโลกออนไลน์ได้เลย ถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับคดีในวันนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางช่องก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในชำแหละคดีปริศนาตอนหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Some comfort here.